เอาละจุนบอกเอาละโน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มบัวเริ่มเล่นดินแล้ว เอาละ อุ้มอยากเล่นทรายแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมีตังหนีมีตัง บ้านเดียวกันมีตังไม่กลัวเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย บุญบอกอย่าเล่นทราย ใคร Happy birthday to me มันฮ้อนนะพี่น้อง ไอ้ยะ มีตังค์นี่ไม่กลัวเลยนะ ไอ้บัวอยู่ไหน อ่าตามไปผู้จัดการตามบัวไป อุ้มบุญตามไปอุ้มบุญ อุ้มบุญแบบเอ๊ะเป็นสาวกลางงางนะ บัวบัวเห็นแต่ดาก Day to you Happy birthday to you อุ๊ยตัวนี้น่าจะขึ้นชื่นได้ Day Happy birthday Happy birthday to you ไปหามุมหาบัวอยู่ งามครับ บัวอยู่ไหนจ้าบัว ไม่กล้าเข้าใกล้ช้างอ่ะ นพรัตน์ก็ นักเลง มุมนี้ก็แก้วตา เย้ สวัสดีครับแก้วตา สาวเสีย เห็นแต่เห็นแต่เจียว เห็นแต่เจียว เล็งโอ้เล็งเล็งนี่
ของชำร่วยนะครับ อันนี้อุ้มบุญ
เด็กน้อยของเรายังยังยังหวงกินเนาะ
สาวอุ้มบุญนะครับ สาวอุ้มบุญ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบคุณไปทางเจ้าภาพนะครับขอบคุณนะครับมีของติดไม้ติดมือด้วย
โนมาโน เดี๋ยวมา เอาเลย
บุญชู ขอบคุณนะครับขอบคุณไปทางเจ้าภาพนี้บุญชู
อิ่มหรือว่าหนึ่ง
<laughs>
นาโน นาโนเก็บไปแล้วนี่ ได้การทุนแล้วดีนะครับนาโนดีขึ้นนะครับออกออกการแบบรายงานแล้ว
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เอาโนเอาโน โน
นาโนก่อน
นาโนนาโนคนสวย
นาโนคนสวย เออเลิกกัน
อ่า
เอาโอเคโอเคเอาโอเคไปไปพ่อพ่อพ่อ มาเลิศมาเลิศ
รักมา มามา
นาโนเด่นขึ้นแล้วนะครับ
ไปเลิศไปเลิศ เออ เออ
อ่ะมีของฝากฉันกินทั้งหอได้มั้ยนี่
เออ
มาที่มือตามด้วยนะครับ
เอาพี่บัวพี่บัว
พี่บัวสุดรอนะพี่
ความเกี่ยวนะครับ
เอาครับหน่อยลูกครับหน่อย
ชื่นชื่นไม่ได้มา
บอครับไอ้เจ้าของบอยู่ มามามาไปธุระ
อ่ะ
บอไปยังเอาอันนี้เลยครับอันนี้พอแล้ว
เอา
มันมีอีกหลายตัวอยู่นี่ โอเค ไปกลับบ้านได้เอาที่เอาขึ้นน้ำเบอร์ที่มือถือ ไปเลยฮะ กลับแล้วครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จพิธี เอาเมย์เอามานี่เมย์เอามานี่เร็ว เอาซองมานี่
ไปเมื่อ
ไปไปเข้าเมื่อบ้าน
บ้านเมื่อบ้านเจ้าภาพเด้อ
ไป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  อุบุญอุบุญกลับบ้านอุบุญ
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้ลืมเปิดหัวมานำเนาะเนี่ย หัวยังไม่มานะ เออแล้วประธาน โอ้ได้แล้วน้องโคกลับบ้านเอ็มลอยน้ำพะนะ เออ เอามิ่งกลับมามิ่ง โอ้ แก๊งเรากลับแล้วครับแก๊งเรา <laughs> ว่าเชียร์ว่าจะคือปล่อยสร้างเจ้าได้ล่ะ ทองเพชรเดี๋ยววิ่งเล่นอีกนะทองเพชรนี่
สุดยอดแล้วเกียบสิเสียบเสียบเอาไปอยู่เสียบสิบินสิพากันบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย่างรถมูแล้ว
พากันเฮ็ดยัง อุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ยอุ้ยห่วยเด้อวะ
เสียมิ่ง เสียมิ่งร้องขู่แม่แล้ว
ต้อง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 เกาะกลุ่มใหญ่ไว้นะครับ
ไม่เป็นไร ไปก็ไปด้วยกันหมดนะครับ
ครับถ้าไปก็ไปด้วยกันหมด
ลัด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  สูงเข้าไป แม่บอก อยากเห็นช้าง อยากเห็นช้างเรา วันนี้มาสองตัว ชุดนี้พอดีบัว <laughs> ว่างตะเลิดเด้อ จ่ามันแลนเอาบอยู่ แลนแซ่พระยาอุดเดี๋ยวนั่นเองเนาะ
มีตัวออกนำหน้านะครับ งานเข้านะครับงานช้างเลย
นะครับบัวกับ เฮ้ยหมาก็มาด้วย เอาเลยเอาเลย
อิโนอินาโมโตะ ไม่ทุกรส
สดทุกวัน มาเรื่อยๆสดทุกวัน
ฮอนกับฮอนเนาะ แล้วอุบุญเดินตามอายิโนโมโตะไปแล้ว
นาโน่คือที่เฝ้าแต่เนาะเป็นผู้นำเรื่องนี้
เออมันตดใส่ข่อยอีก เออเหม็นอีก
ไปโบ้กัน
อืม นี่นะครับเพื่อนเขา หาลำซิ่ง หาลำซิ่ง อาสาลำซิง ลำซิง เอามาได้ใส่ไอ้บุญ ปล่อยเลยวะ ไอ้บุญ ดูไปดูมาถ้าจะติดกันนะถ้าปล่อยจริงนี่ ไอ้บุญแล้วอุ่น โอ้ติดม้าบ่ อุ้มบุญอุ้มบุญขี้โพใหญ่กว่าเยอะนะ ใหญ่กว่าโนอีก ไปละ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 